อย่าสิย่างนำก้นของคนท้องหยึง มันสิตดใส่เจ้าให้ดังเว่อปึงเหม็น อย่าได้มัวเมาเล่นนำคนหินซาด มันสิพาให้ประมาทบ้าง เฮให้เมื่อลุนพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาฝากเช่นเคยนะครับ พร้อมกับ วิวน้อยๆมีเสียงนกร้องนะครับ พร้อมกับปลานะครับ น้ำไหล เย็นๆ พอได้เป็นวิวให้ได้เล่าผญาให้เพื่อนๆได้ฟัง ซึ่งผญาบทนี้นะครับ ความหมายก็คือ อย่าเดินตามคนที่ไม่ดีหรือคนชั่ว อย่าไปเอาคนชั่วเป็นมิตร และก็อย่าไปนินทา ด้วยความประมาทเมื่อแต่จะนำโทษนั้นมาให้กับตัวเอง หรือสรุปแล้วก็คือว่าให้รู้จัก คบคน นะครับ เหมือนนักปราชญ์ท่านว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเราคบคนเราก็ต้อง คบที่ใจ ศึกษา น้ำใจเขา ศึกษาวิธีการ ที่จะอยู่ร่วมกัน นักปราชญ์ท่านบอกว่า คนเรานั้นจะเห็นความจริงใจมากที่สุดในตอนที่เรา ไม่สบาย ในตอนที่เรา ลำบาก ในตอนที่เรา ต้อง ไปประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆ นักปราชญ์ท่านบอกว่าคนที่ความจำแล้วคนที่ควรจำไว้ ให้ซึ้งถึงใจอย่าได้ลืมมีอยู่สามประเภท ประเภทแรกก็คือคนที่ทำให้เราลำบาก ประเภทที่สองก็คือคนที่เดินจากเราไปตอนเราลำบาก ประเภทที่สามก็คือนะครับคนที่ให้โอกาสเราตอนที่เราลำบาก คนสามประเภทนี้นะให้จดจำไว้นะครับ ประเภทแรกก็คือให้จดจำไว้อย่างไรว่า คนประเภทนี้เราจะไม่คบนะครับ เพราะมีแต่สร้างความลำบากให้เรามีแต่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้เรา คนประเภทที่สองก็คือ เดินจากเราไปตอนที่เราลำบากก็คบไม่ได้ หมายความว่าต้องจำไว้ คนนี้เป็นพวกที่แล้งน้ำใจ ไม่มีน้ำใจนะครับ เป็นคนเห็นแก่ตัว เป็นคนเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับ ไม่ได้เอาประโยชน์ส่วนรวมนะครับ คบไม่ได้ ส่วนคนที่สามนะครับจำไว้เพราะคนนี้ลืมไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่ให้โอกาสเราในยามที่เราลำบากในการที่เรานั้น ไม่มีที่พึ่งเขาก็สามารถเป็นที่พึ่งให้เราได้ เพราะฉะนั้นคนประเภทนี้ก็นะครับควรจะ ระลึกนึกถึงไว้อย่าได้ลืมนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม